ณนั้น
That should help.
สกอร์เก้าต่อสิบสามครับ เกมนี้ยังไม่เครื่องร้อนกันหรือเปล่าครับเนี่ยไม่มันเอาซะเลยนะฮะ ไม่เล่นบวกแบบดิบเถื่อนหน่อยแบบคนหิวนะฮะเดินนะสำรวจกันไปฮะลูน่าครับ Black King Bar นะฮะ กำลังจะมาแซมเอชซุ่มอยู่ด้านข้างครับผม รูบิกตอนนี้ฮะได้มาชิ้นหนึ่งครับ Point Booster ยังอีกสักพักเลยฮะกว่าจะกระนิม ลูน่าเลเวลสิบแปดครับ เอมเบอร์นะฮะเลเวลสิบเก้าครับ เร่ง unlock talent ยี่สิบหรือเปล่าครับเนี่ยลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ talent ของรูบิกครับหกสิบ gold per min ครับ โอเกอร์เมจายแน่นอนว่าหกสิบ gold per min ด้วยเช่นกันครับ ลูน่าตอนนี้ก็จะเร่งเลเวลยี่สิบครับ talent ที่สามนะฮะยังไม่ได้ unlock มาลูน่าเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบครับสิบห้า damage ฮะ Shadow Shaman ครับผม เน้นบวกเลือดมาก่อนเลยฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี มี blink อยู่
Radiant's top tower could use some backup.
นะฮะ Shadow Shaman blink แต่ไม่มี Black King Bar เนี่ยก็จังหวะต้องดีนะฮะ
Dire forces are attacking Radiant's top tower. Radiant's top tower has fallen.
ด้านนี้ก็จัดหนักครับผมด้านตรงกลางก็เหมือนเหมือนจะจัดหนักนะฮะแล้วถอยร่นออกมาฮะ ที เอ็น ซี โรชานอีกนานนะฮะกว่าจะเกิดตีทางด้านตัวของชายไว้ก่อนแล้วกันนะช่วยกันทุบกันไป ลด cooldown นะครับซ้ายไฮบริดครับ
Dire's bottom tower is under attack.
ผม เอามาเวทแรงๆก่อนในช่วงแรกช่วงกลางเกมนะ Ember Spirit ยังไม่ได้เป็นเดโซผมเน้นเร่ง
Dire's bottom tower isn't long for this world.
เอา Black King Bar ก่อนนั่นเองฮะเอมเบอร์เพราะว่าไม่มีลิงเคนนะฮะ อันตรายมาเยือนจากทุกด้าน
Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower wasn't up to the challenge.
เล่นกัน อื่นซะเหลือเกินนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะสรรหาอะไรมาพากแล้ว อ่ะตีป้อมขวากันไปฮะ Resolution การเงินตอนนี้ก็พอๆกันอยู่ฮะ ด้านตรงนี้ฮะลูน่าราเวนครับ ล่างปลอมไปรัวๆแหละ ไม่ขึ้นบ้านกันสักทีฮะนี่ติดเชื้อจีนมาหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ยูเครนกับทางด้านตัวของฟิลิปปินส์นะฮะ ดูเซนบีมไซครับ เจอเราถอยร่นออกมา ว่าจะหันไปหยิบน้ำสักแป๊บก็จะบวกกันอีกแล้วนี่ ออกไปวอเตอร์ไฟฮะเดนดี้เดนดี้มี blink ฮะ Black King Bar ครับเข้าไปเปิดได้อย่างง่ายดายนะฮะ จิบน้ำซะหน่อย ตีนั่นชายครับผมราเว่นนะฮะโผล่มาคนเดียวโดดๆเลยทีเดียว เรียบร้อยฮะแทะชายของสองฝากฝั่งนะฮะของทีมยูเครนไปหมดแล้ว ลงมาฮะรูบิกนะผม รูบิกลูน่า แล้วก็แซนคิงครับ เอจีครับผมอีกห้านาทีสามสิบวิครับ นานแล้วฮะกว่าจะเกิด เอจีก็ได้บูดไปแล้ว
Blessings upon a loyal warrior.
เดินสำรวจหาฮะ ก็เหมือนเจอสโมกฟรีนะครับเนี่ยไม่เจอใครเลยฮะ ตัดสินใจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมทีมยูเครนฮะ มาจากหลาย หนแห่งนะฮะ มาจากหลายที่ อะไรครับเนี่ย งงเลยทีเดียว นี่ฟาร์มแข่งกันใช่ไหม ฟาร์ม day ฟาร์มไปแค่ fight เดียว อยู่เส้นศูนย์ครับเงินนะฮะแล้วก็ เอ็กซ์ พี ครับทางด้าน ที เอ็น ซี นำอยู่เล็กประมาณ สามพัน นะราวๆนี้ ที เอ็น ซี ก็ดึงอย่างเดียวฮะดึงของฟูครับเพราะว่า ออกไปเยอะๆเนี่ยเสี่ยงจะเจอแมกนัสครับผมรวบนะรวบตึง รวบตึงจาก อาร์ พี นะฮะ โอ้ Eye of Skadi ครับลูน่านะครับ talent ที่สามของเขาสิบเอ่อยี่สิบห้า Attack Speed ครับ วางไฟ Remnant ลงไปฮะ Resolution Play Safe เดดาลัสครับผมกำลังจะมาฮะเอมเบอร์คลิใหญ่นะฮะ กะว่าจะโดดสับโดดสับรัวๆหรือเปล่า ภาคแบบแบกิวหน่อย <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันฮะ เอาไว้จัดเต็มตอนรายการโดตาพิษก็ได้นะฮะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะครับ บัตรลัดให้ แอล ซี ครับผม แอล ซี ฮะสามสิบ damage สิบห้าเอ่อสิบห้า เอ็กซ์ พี gain ด้านนี้ทีมเออสปริตวาร์ปกับรีกูปไปหาเพื่อนครับ กลับกันรัวๆฮะ ตัวของ Earth Spirit ก็ จะเป็นอากานิมด้วยนะครับเพิ่ม skill มาอีกหนึ่ง skill คือ Stone Remnant ครับ สาบให้เป็นหินนะฮะ สาบฮีโร่ให้เป็นหินได้นะครับสาบใส่เพื่อนก็จังหวะ team fight ใหญ่ๆครับผมก็ save เลือดเพื่อนไว้
Dire's top tower is under siege.
ได้ด้วยเช่นกัน item ก็มากันเต็ม ที่นะฮะตอนนี้
Dire's top tower has fallen.
มีทางด้านตัวของ ทาฟาสกันเบเชอร์คอนสตันนะครับ ลูน่ามี Black King Bar แล้วนะฮะ แล้วเปิดมาจังหวะนี้ครับชุดใหญ่ใส่เข้าไปเอมเบอร์ตายผมพัดมา อาร์ พี รวบมาสับรัวๆครับ damage หายไปหรือเปล่ามีซื้อเกิดมาจากเอมเบอร์ผมตบเข้าไปอีคลิปมาเนี่ยผมช่วยกันรับ damage ไปแล้วตอนนี้เดนดีไล่สับไปเดนดีจะรอดไหมเดนดีไม่รอดผมทีมฉีกออกไปได้ครับด้านตัวของในโซเชียลครับโดดมาเก็บครับทางด้านรูบิกอีกครั้งหนึ่ง buyback สนั่นหวั่นไหวเลยครับผมโดดได้ไหมเอมเบอร์เอมเบอร์โดนเลยรัวครับอีพิกเซนเตอร์มาดอกที่ผมกระจายกันไปครับผมเอมเบอร์กับท่านโอเกอร์เมใจตายพัดยูเซเตอร์อัดขึ้นมาต่อครับเจราเปิดทางด้านเบรดเมลมาโดนใบไปกลิ้งไปผิดเหลี่ยมครับทีม ยังไงดียังไงดี stun ดึงไว้ได้ผมแล้วก็ double kill ของกูกูครับทีมไว้ทันทีฮะ ทีมยูเครน แอล ซี ครับ buyback มาครับเลือดร้อนนะฮะเลือดร้อนเดือดเลือดพล่านนะฮะ buyback มาขู่ซะก่อนว่ากันบ้านได้แล้วโว้ย กูกูเดินขึ้นมาฮะหลังจากที่รอโอกาสทอง cooldown การ เกิดของแม็กนัท
Radiant's middle tower is under attack.
อีกยี่สิบวินาทีนะฮะ หนักสุดก็น่าจะเป็นทางฝั่ง
Radiant structures are fortified.
เอมเบอร์นะฮะหกสิบวินาทีครับเรียกได้ว่าซื้อเกิดมาแล้วก็ได้ back กันไป เวียงป้อมฝั่งนี้ก็ตบป้อมไหมฮะเออร์ซ่าตบยับตบยับ
Radiant's middle tower used to be there.
ครับผม น่าจะเสีย barrack หนึ่งทางไหม
Seems Radiant doesn't care about that middle tower.
ฝั่งนี้ warp อีกลงมาฮะ ด้านนี้ Black King Bar เปิดมายังไงต่อดูเอล ไปผลักช่วยกันไว้ริทรีไหมไม่ชนะผมดูเอลไม่ชนะครับแล้วก็ชาแมนตายฟรีกันไปครับกูกูตบยับกันไปเจอร่าตายต่อเฟดบอลยิงอัดเข้ามาครับผมตัวของโอเกอร์ก็ตายครับเดนนี่
Radiant's middle barracks has fallen.
Black King Bar ถอย กลับป้อมครับ
Barracks are under attack.
น่าจะ จี จี เลยหรือเปล่าครับเนี่ยราเวนไม่รอช้าผมตายกันเยอะใช่ไหมครับตีป้อมแตกไปแล้วก็เอ็นกลางกันเลยฮะก็น่าจะแบ่งแต้มกันไปครับสำหรับ ที เอ็น ซี แล้วก็ทีมยูเครนครับ จี จี เป็นที่เรียบร้อยครับเจโร่ สอง จี กันไปจะ อาร์ พี ได้ไหมเนี่ย อาร์ พี หน่อย อาร์ พี อาร์ พี ไหม อาร์ พี ไม่ได้ฮะ
Now comes the good part.
เรียบร้อยครับ ที เอ็น ซี Pro Team ชนะไปในเกมที่สองครับผมแบ่งแต้มกับทีมยูเครนไปฮะ ไม่ขึ้นบ้านสักทีครับ ที เอ็น ซี ฮะรอจังหวะสุดๆครับผมฟาร์มเลี้ยงของกันไปฮะ ก็ชนะไปได้ในเกมที่สองฮะ โอ้โหกุกุได้ยับเลยครับเออร์ซ่านะครับผม แซนคิงก็คอยตัดจังหวะให้เรื่อยๆครับ เออร์สปีดเนี่ยก็เดินเกมมันมากเลยนะฮะในเกมนี้แอสเซทไปเอ่อ assist นะฮะไปสิบแปด ยังไม่ได้อากานิมเลยนะครับ <laughs> ค่าสูงสุดก็เป็นเออร์ซ่าผมเจ็ดตัวฮะในเกมนี้ talent ของเออร์ซ่าก็กันเวทนะครับผมแล้วก็บวกเกราะนะฮะเน้นความถึกในการเข้าชนเข้าทะลวงฮะ แล้วก็สองร้อยห้าสิบ เอช พี ครับ รูบิครับหกสิบ gold per min นะฮะแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี ทางด้านตัวของ Earth Spirit ครับ สี่ Armor นะครับแล้วก็เก้าสิบ gold per min ด้านตัวของ Luna ครับสิบห้า damage ครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี แล้วก็ยี่สิบห้า Attack Speed นะฮะ ตัวของ Sand King ครับสองร้อย mana นะผมแล้วก็นี่ฮะมาเป็นสิบห้า Move Speed แอล ซี ครับสิบห้า เอช พี Gain ครับเลเวลขึ้นไวครับผมสามสิบ damage แล้วก็เจ็ด Armor นะครับ Ogre Magi หกสิบ Gold per min นะครับยี่สิบห้า Attack Speed ครับ Magnus นะฮะแล้วก็ห้าสิบ damage นะครับสิบห้า Strength สายตีเหมือนเดิมครับเดนดินะฮะแต่เกมนี้ไม่ได้ตีฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี ครับ Shadow Shaman แล้วก็สุดท้ายครับ Ember เวทแรง skill แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับหก All Stat ครับผมแล้วก็ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับจบเกมกันไปนะสำหรับทางด้านคู่แรกครับทีมยูเครนกับ ที เอ็น ซี Pro นะฮะ ก็แบ่งแต้มกันไปฮะคนละแต้มครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อฮะ มีหลายคนบอกว่าดู signature ต่อไหมผมขอพักดีกว่านะครับจะได้เตรียมตัวจัดกันยาวๆครับผมนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาฮะ